อันนี้เป็นที่ นาโคกครับ อยู่ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ ลูกค้าบอกว่า พี่ มาถ่ายรูปมาลง ขายให้หน่อย เขาขายถูกมาก ก็คือที่ทั้งหมดนะครับ ที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่สามงาน เขาจะขายล้านสองครับ ตีตีรวมๆก็คือ สิบสอง ไร่ สิบสอง ไร่ขายล้านสอง ที่สวยมากครับ ตกตกไร่ละแสน ราคาประเมินจากที่ดินไร่ละ เก้าหมื่น แต่จะขายไร่ละแสน ล้านสองครับ ตำบล โคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ ขี่มาจาก ตัว อำเภอเมือง หนองคายแป๊บเดียวครับ ไม่ไกลครับ ขี่มาแค่ ยี่สิบกว่านาทีถึงครับนี่ที่สวยมาก เป็นนาโคกครับ ถนน แดงคิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กเลยครับเนี่ย ฝนตกใหม่ๆ สวยมากครับที่แปลงนี้ จะเป็นนาโคกข้าวก็จะ ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้า ฝนดีก็สวยครับ ฝนดีก็ได้ข้าวอยู่ สวยมากครับที่แปลงนี้มันเป็น slope ลงไปครับนี่ ติดถนนเลยครับนี่นี่ถนนจากหมู่บ้านผ่านหมู่บ้าน แต่ว่าเขายังไม่ไม่ไม่คอนกรีตยังเป็น ถนนแดงแบบสมัยเก่า แต่ที่สวยมาก มันจะไล่มาจากตรงนู้นครับ ยาวไปนี่ ลึกลงไป ลึกลงไปนู่น อ้อมขึ้นมา โอ้ที่ที่ที่สวยครับ ใครสนใจ ติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือเข้าไปดูในเพจ ขายที่ดินราคาถูก นี่ฝนตกใหม่ๆเลยครับเนี่ย ขี่มาตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ เจริญแล้วครับ ตำบลโคกคอน ที่สวยมาก ใครชอบแบบที่นาแบบนี้ราคา ไร่ละแสนครับ สวยมากครับนี่ อันนี้ก็ใช่ครับนี่ จะมี นามันจะไล่ไล่ระดับจาก สูงลงมาแล้วก็ต่ำลงมาเรื่อยๆ นี่ครับ นี่ก็ใช่ สิบสองไร่อ่ะสิบเอ็ดไร่หนึ่ง งานเอ้สิบเอ็ดไร่สามงานก็ตีไปสิบสองไร่ นู่นครับ โอ้ ตามแนวต้นยูคาไปนะครับ อ้อมขึ้นไป ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ